ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรี หน้าที่รับผิดชอบ งานอำนวยการ งานธุรการทั่วไป งานการเงิน บัญชีและงบประมาณ งานพัสดุ งานสืบสวนปราบปราม
กับผมว่าที่พันตำรวจตรีจาริศเล้าเสถียรสารวัตรตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรี I am leading 171 officer.
สืบสวนปราบปรามผู้กระทำความผิดตามกฎหมาย ป้องกันและปราบปรามแรงงานต่างด้าวเข้าเมืองผิดกฎหมาย ควบคุมคนต้องห้าม ได้แก่งานผลักดันและส่งกลับ สืบสวนหาข่าวด้านความมั่นคงและอาชญากรรมข้ามชาติ งานบริการคนต่างด้าว การขออนุญาตอยู่ต่อในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราว ดำเนินการเกี่ยวกับการแจ้งที่พักอาศัย การรายงานตัวอยู่ในราชอาณาจักรเกินกว่า 90 วัน พิจารณาการอนุญาตเพื่อกลับเข้ามาในราชอาณาจักร งานตรวจบุคคลและพาหนะเรือเข้าออกราชอาณาจักร งานตรวจบุคคลและพาหนะทางน้ำที่เข้าออกราชอาณาจักรทางน้ำ ได้แก่อ่าวพัทยา ท่าเรือแหลมฉบัง ท่าเรือเกาะสีชัง และท่าเรือจุกเสม็ด อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ดำเนินการตรวจอนุญาตบุคคลและพาหนะที่เข้ามาหรือออกไปนอกราชอาณาจักร งานคัดกรองบุคคลต้องห้าม ตามพระราชบัญญัติคนเข้าเมือง พุทธศักราช 2522 งานประกันลูกเรือและเปรียบเทียบปรับ กรณีอยู่ในราชอาณาจักรโดยการอนุญาตสิ้นสุด ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรี มุ่งเน้นการนำนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และนโยบายของสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ที่นำไปสู่การปฏิบัติที่ชัดเจน และเป็นแนวทางในการดำเนินงาน มุ่งสู่ผลสัมฤทธิ์ในการดำเนินงาน ให้ส่งผลต่อความมั่นคง ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน มุ่งสู่การบรรลุเป้าหมายของประเทศ 10 นโยบายการบริหารราชการของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ด้านการบริการประชาชนของตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรี ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรี ได้เล็งเห็นความจำเป็น และให้ความสำคัญในการให้บริการที่มีประสิทธิภาพ และก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชน จึงได้มีแนวคิดในการบริการประชาชนนอกสถานที่ เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน ดังนี้ การบริการประชาชนทางออนไลน์ มีการให้บริการต่างๆทางออนไลน์ เช่น การรับแจ้งอยู่เกินกว่า 90 วัน การแจ้งที่พักอาศัย บริการขออยู่ต่อในราชอาณาจักรโดยผ่านระบบออนไลน์ และการจองคิวออนไลน์บนเว็บไซต์ของตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรี โครงการบริการตรวจคนเข้าเมืองเคลื่อนที่ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้มาติดต่อราชการ คนต่างด้าว นักเรียน นักศึกษา นักลงทุนต่างชาติ และแรงงานต่างด้าว เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการในลักษณะการให้บริการณจุดเดียว เพื่อลดเวลาการทำงานด้านการให้บริการเกี่ยวกับการขออนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักร เพื่อเสริมสร้างสนับสนุนบรรยากาศการลงทุนที่ดี และสร้างความพึงพอใจให้แก่ผู้ใช้บริการ และเพื่อเป็นการเพิ่มศักยภาพ และประสิทธิภาพในงานด้านบริการของหน่วยงานราชการ ในส่วนของงานสืบสวนปราบปราม ได้นำรถตรวจการอัจฉริยะออกตรวจตราคนต่างด้าวที่กระทำความผิด อันก่อเหตุอันตรายต่อความสงบสุข และความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ให้เกิดความเสียหายต่อภาพลักษณ์ของประเทศ รวมทั้งร่วมสนับสนุนภารกิจตรวจเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพ ซึ่งการดำเนินการดังกล่าว จะช่วยเสริมการปฏิบัติงานป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรี ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการทำงานของประชาชน จึงได้มีแนวคิดในการบริการประชาชนนอกสถานที่ เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน ดังนี้ การบริการประชาชนทางออนไลน์ มีการให้บริการต่างๆทางออนไลน์ เช่น การรับแจ้งอยู่เกินกว่า 90 วัน การแจ้งที่พักอาศัย บริการขออยู่ต่อในราชอาณาจักรโดยผ่านระบบออนไลน์ และการจองคิวออนไลน์บนเว็บไซต์ของตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรี โครงการบริการตรวจคนเข้าเมืองเคลื่อนที่ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้มาติดต่อราชการ คนต่างด้าว นักเรียน นักศึกษา นักลงทุนต่างชาติ และแรงงานต่างด้าว เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการในลักษณะการให้บริการณจุดเดียว เพื่อลดเวลาการทำงานด้านการให้บริการเกี่ยวกับการขออนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักร เพื่อเสริมสร้างสนับสนุนบรรยากาศการลงทุนที่ดี และสร้างความพึงพอใจให้แก่ผู้ใช้บริการ และเพื่อเป็นการเพิ่มศักยภาพ และประสิทธิภาพในงานด้านบริการของหน่วยงานราชการ ในส่วนของงานสืบสวนปราบปราม ได้นำรถตรวจการอัจฉริยะออกตรวจตราคนต่างด้าวที่กระทำความผิด อันก่อเหตุอันตรายต่อความสงบสุข และความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ให้เกิดความเสียหายต่อภาพลักษณ์ของประเทศ รวมทั้งร่วมสนับสนุนภารกิจตรวจเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพ ซึ่งการดำเนินการดังกล่าว จะช่วยเสริมการปฏิบัติงานป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรี พร้อมหน่วยงานข้างเคียงที่เกี่ยวข้องมาร่วมบูรณาการ ออกปฏิบัติการปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม ดูแลรักษาความปลอดภัย และอำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยว เชื่อมสัมพันธไมตรีกับหน่วยงานข้างเคียง พัฒนาคุณภาพชีวิต สวัสดิการขวัญกำลังใจ และความสามัคคีของข้าราชการตำรวจ ข้าราชการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรี ตระหนักถึงความสำคัญของงานด้านบริการ และงานด้านความมั่นคง โดยเฉพาะด้านตรวจคนเข้าเมือง การตรวจคัดกรองบุคคลและยานพาหนะที่ผ่านเข้าออกในราชอาณาจักร การบริการคนต่างด้าวตามนโยบายของรัฐบาล ส่งเสริมการท่องเที่ยว การค้าการลงทุน การตรวจสอบ และดูแลคนต่างด้าวในเขตพื้นที่รับผิดชอบ ข้าราชการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรีทุกนายพร้อมทำทันที เพื่อให้ประชาชนเชื่อมั่นศรัทธา ดังวิสัยทัศน์สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองที่ว่า IT ซึ่งย่อมาจากคำว่า Integration การบูรณาการ Teamwork ทำงานเป็นทีม ประวัติความเป็นมาของด่าน ปีพุทธศักราช